เดี๋ยวพาไปที่ถนนสุขุมวิทตอนเที่ยงที่ผ่านมาถนนอ่อนนุชปรากฏเกิดเหตุทะเลาะวิวาทแล้วขับรถไล่บี้กันค่ะ
ครับ
นี่เห็นปะ อุ้ย แมนกูเห็น
เบียดผมมา
เออผมผมเห็นอยู่พี่ผมถ่าย
มึงจอดเลยมึงจอดเลยมึงขับรถอย่างนี้ได้ไง
จอดจอดจอด
มึงขับเบียดกูมาจากไกลแล้ว
จอดก่อนจอดก่อน
มันทุบรถมันทุบรถผม ก็น้าเบียดผมอ่ะ ก็เบียดขอโทษ เป็นใครใครไม่โมโหบ้างอ่ะ ไงมึงก็เบียดมึงก็ตามแกล้งกูด่ากู ด่าผมอีก มันด่าผมอ่ะ น้าน้าขับรถเบียดผมแล้วน้าทำอย่างเงี้ย เป็นใครใครไม่โมโหบ้างอ่ะน้า แล้วได้ยินไหม เป็นพี่พี่โมโหไหมน้าขับรถเบียดอย่างเงี้ย
ผมผมเห็นเหตุการณ์อยู่
มันไม่เห็นจริงๆ
เป็นพี่พี่โมโหไม่ด่าผมไอ้แก่เอาจริง
โอ้โฮ
คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยถ่ายไปถ่ายมาเขาเห็นรถกระบะตู้ทึบขับไล่บี้รถมอเตอร์ไซค์หลังจากนั้นจังหวะที่เถียงกันมันมีจังหวะที่มอเตอร์ไซค์บอกว่าไล่บี้ผมมาทำไมปรากฏว่าก็มึงด่ากูไอ้เตี้ย
อืม
แล้วตามด้วยแก่ไม่รู้ว่าโมโหคำว่าเตี้ยหรือโมโหคำว่าแก่แต่ปรากฏว่าคุณดนวันนี้น้องเนมพานุพงศ์ไปเจอกับคุณดนด้วยคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้เขาบอกว่าเหตุการณ์น่าตกใจนะเพราะว่าเอาจริงๆคือไม่ได้บี้เฉยๆเห็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ครับ
อยู่ใต้รถอยู่ใต้ล้อรถเลยอ่ะอืมลองฟังเสียงคุณดนดูค่ะ
อืม
ทีนี้จังหวะที่ผมจะถ่ายถ่ายถ่ายคลิปคือมอไซค์เนี่ยเอามือไปตบรถเขาผมเลยเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันเริ่มจะรุนแรงขึ้นแล้วผมก็เลยหยิบโทรศัพท์กดมาถ่ายปุ๊บก็จังหวะนั้นพอดีเลยพอมอไซค์ตบปุ๊บเขาก็เหมือนจะขับหนีอ่ะ
อืม
แล้วกระบะก็ขับเลี้ยวชนเลยก็ปาดหน้ารถผมด้วย
พุ่งชนเลย
ถ้าครับพุ่งชนเข้าไปเลย
อืมตอนนั้นตัดสินใจเปิดประตูรถลงไปเลย
ใช่เพื่อจะเพื่อจะไปช่วยมอไซค์ก่อนตอนแรกจะไปตอนแรกจะไปช่วยมอไซค์ พอจริงๆไม่ใช่แล้วมอไซค์จะลุกไปต่อยเขาก็คือเหมือน
ลงไปต่อยต่อ
ใช่ก็คือโกรธอะแต่ว่ารถกระบะเขาก็ไม่เปิดประตูออกมา
อืม
แล้วก็
มอไซค์อายุประมาณเท่าไหร่เห็นแต่คนขับมอไอรถยนต์กระบะว่าเป็น
เอ่อ น่าจะไม่เกินสามสิบนะพี่
อืมแต่คนขับกระบะเป็นผู้สูงอายุหน่อย
คนน่าจะมีห้าสิบได้แล้ว
อืมพี่เราพอจับใจความได้ที่เขาเถียงกันเรื่องอะไรพี่
เออ ขับรถเบียดกันครับ
เบียดกัน
ใช่มอไซค์บอกว่ารถกระบะเนี่ยเบียด
ที่บอกว่าคงหัวร้อนด้วยกันทั้งคู่
อืม
แล้วก็ไม่มีใครยอมฟังใครจริงๆรถกระบะก็พยายามพูดแล้วนะผมขอโทษแล้วไง นั่นก็บอกว่าก็กูก็ขอโทษมึงแล้วไงก็ไม่จบไงก็ต่อยก็เกือบต่อยกันจนได้อ่ะอืม
ครับ อ๋ออ้าว นี่ครับ กระบะตู้ทึบที่เขาบอก มันจะเป็นตำนานและจะอยู่ตลอดไป